เผยข้อมูล REDMI K ห้าสิบ SERIES เตรียมเปิดตัวเดือนกุมภาพันธ์นี้ พร้อมยืนยันว่าเป็นสมาร์ทโฟน SNAPDRAGON แปด Gen หนึ่ง สุดเย็น มีชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ชาร์จเต็มใน สิบเจ็ด นาที มีข้อมูลออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ สำหรับสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นใหม่จากตระกูล เค ห้าสิบ Series ของทาง Redmi ซึ่งข่าวลือก่อนหน้านี้อ้างว่าจะมีด้วยกันถึง สี่ รุ่นคือ เค ห้าสิบ เค ห้าสิบ Pro เค ห้าสิบ Pro Plus และ เค ห้าสิบ Gaming ครับ โดยคาดว่ารุ่นท็อปสุดอย่าง เค ห้าสิบ Pro Plus จะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ส่วนรุ่น เค ห้าสิบ Pro ใช้ชิป Snapdragon แปดเจ็ดศูนย์ เค ห้าสิบ ใช้ชิป Dimensity เจ็ดพัน และ เค ห้าสิบ Gaming จะใช้ชิป Dimensity เก้าพัน ครับ และเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ทาง Redmi ได้ออกมาประกาศว่า REDMI เค ห้าสิบ SERIES จะเป็นสมาร์ทโฟนชิปเซ็ต Dimensity เก้าพัน ของทาง MediaTek รุ่นแรกของโลก โดยเตรียมเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสอง นี้ครับ ล่าสุดทาง Redmi ก็ได้ออกมายืนยันว่า REDMI เค ห้าสิบ SERIES เตรียมที่จะเปิดตัวในเดือนกุมภาพันธ์ พร้อมกับเคลมว่าจะเป็นสมาร์ทโฟน Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ที่เย็นที่สุด โดยมี Dual วี ซี ระบายความร้อนด้วยของเหลวแบบคู่ที่กระจายความร้อนได้เป็นอย่างดีเป็นพิเศษเลยครับ นอกจากนี้ยังให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์ที่มีชาร์จไว หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ สามารถชาร์จเต็มภายใน สิบเจ็ด นาทีเท่านั้นครับ เอาล่ะครับ คราวนี้เราก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วครับว่าสเปคที่เหลือจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ